มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอไว้ครอง เมื่อยามสองเราต้องจากไกล พอดวงใจเลื่อนลอยฝากบทเพลงบรรเลงให้ไว้ เธอโปรดเก็บใจเอาไว้เพื่อรอ ฝากคำว่าคิดถึงให้เธออยู่เสมอ แม้ไม่ได้เจอฉันก็สุขใจ หากชีวิตไม่สิ้นฉันจะกลับเอารักมาให้ เธอโปรดจำไว้วันที่ฉันรอ แม้อยู่ห่างไกล ส่งใจถึงกันบ้าง อย่าให้อ้างว้างอยู่เดียวได้ ฉันจะเฝ้ารอ รอเพื่อพบกันใหม่ วันที่ดวงใจฉันมีเธอ ดวงใจฉันคิดถึงเธออยู่เธอโปรดจงรู้ดวงใจว่ายังปรารถนา จะกลับมาเพื่อพบเธอสุดที่รักเธอโปรดส่งใจคิดถึงหน่อยอย่าให้ฉันคอยใจงอยเศร้าจงสร้างรักเราให้มีพลังเพื่อรอการกลับมา
คราเกษียณเวียนครบบรรจบผ่าน ราชการเกียรติก้องส่องแดนล่า ก่อเพชรงามเจียระไนใช้เวลา จึงควรค่าน่ายกย่องผ่องอำไพ ศูนย์อนามัยที่ 6 ในวันนี้ ซึ้งความดีหลายสิบปีผ่านสมัย มุทิตาขออำลาด้วยอาลัย สืบสายใยสัมพันธ์กันเนิ่นนาน ท่านชัยยาช้างคำทำหน้าที่ ดุจคีรีหนักแน่นด้วยแก่นสาร ครองตำแหน่งพนักงานธุรการ ล้วนเชี่ยวชาญประสบการณ์ผ่านชีวี ท่านสหัสค้าสุวรรณขยันสู้ เร่งเรียนรู้เส้นทางสร้างวิถี พลขับเชี่ยวชาญการขับขี่ คือหน้าที่เน้นปลอดภัยในชีวา เลิศรางวัลคนดีสีอนามัย เป็นหลักชัยดำรงทรงคุณค่า ผ่านเส้นทางอุปสรรคคณนา ปรารถนาพัฒนาไม่เสื่อมคลาย จึงขอกล่าวอำนวยอวยเกษม ขอปรีเปรมมงคลดลสิ่งหมาย จรัสเรืองประเทืองเลิศเพลิดพริ้งพราย ทั้งใจกายสุขสันต์นิรันดร์เทิน
วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่ทั้งคน